ล่าสุดไอ้บอยออกมาขี้โม้อีกแล้วครับผม
เวลาที่เขาไม่สบายเนี่ย เขาไม่ได้ไปประเทศไทยนะ เขาไปสิงคโปร์ เขามีหมอประจำของเขาอยู่นู่นน่ะ ลองใช้สมองกันดูหน่อยนะว่า แล้วเมียเขาทั้งตัวเขาเอง เวลาที่ป่วยหนักก็คือเขามีหมอประจำอยู่นู่นครับ สิงคโปร์ครับ เนาะ ละเมอเปล่า
เวลาทหารเขาไม่สบาย เขาไม่ได้มาประเทศไทยนะ เขาไปสิงคโปร์ สบายดี สบายดี FC ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ล่าสุดไอ้บอยเขมรนะครับ ออกมาขี้โม้อีกแล้วนะครับผม ถ้าทหารเขานะครับ ป่วยหรือว่าไม่สบายนะครับ เขาไม่ได้เข้ามารักษาที่ประเทศไทยนะ เขาไปรักษาที่ประเทศสิงคโปร์ โอ้โห ไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ ถ้าป่วยหนักๆ เนี่ย ไปคงไม่ถึงแน่นอนนะครับ ตุยกลางอากาศแน่นอนนะครับ ตุยกลางอากาศแน่นอนถ้าป่วยหนักๆ นะครับ คือเขาบอกว่านะครับผมนะ เขาจะมีหมอประจำของเขาอยู่นู่นนะครับ อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วพอนะครับ ประชาชนเขาหรือว่าทหารของเขาเนี่ย เวลาไม่สบายนะครับ หรือว่าเกิดการที่แบบบาดเจ็บอะไรขึ้นมานะครับผมเนาะ เขาก็จะส่งไปรักษาที่สิงคโปร์ โอ้โห บอย ตื่นได้แล้วนะครับ ตื่นได้แล้วนะ ตื่น โอ้โห ถ้าจะโม้อะไรนะครับผมก็ต้องโม้ให้มันแบบเนียนๆ หน่อย หรือไม่ก็โม้ให้มันแบบฟังขึ้นสักหน่อย แต่อันนี้มันฟังแบบไม่ขึ้นเลยอะนะครับ พี่ๆ ฟังแล้วนะครับผมเนาะ พี่ FC นะครับ ฟังแล้วคิดกันยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ โอ้โห ฟังแล้วแบบ อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ ส่งตัวไปรักษาที่สิงคโปร์เลยเหรอ ถ้าป่วยหนักๆ เนี่ย ตุยกลางอากาศแน่นอน ไปไม่ถึงแน่นอนนะครับ ได้ส่งกลับมาแน่ๆ นะครับ ได้กลับลำกลางอากาศแน่ๆ นะครับผม โอ้โห คิดได้ยังไงนะครับ นะ ไปดอกเด็ก 5 ขวบเถอะนะ ไปดอกเด็ก 5 ขวบ เพราะฟังแล้วมันไม่ขึ้น เออ ฟังแล้วมันไม่ขึ้นเลยอะนะครับ มีหมอประจำอยู่นู่น อยู่ที่สิงคโปร์ เวลาเขาไม่สบายเนี่ย เขาไม่เคยส่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับ โอ้โห คืออันนี้ก็เหมือนแบบว่านะครับ ประมาทประเทศไทยนะ ประมาทประเทศไทยนะครับ คือแบบลืมบุญคุณประเทศไทยนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนาะ ตอนที่ไม่ได้มีปัญหากันนะครับ ชายแดนเปิดปกติเนาะ ชาวเขมรนะครับ ก็หลั่งไหลกันเข้ามารักษาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วล่าสุดก็เมื่อก่อนที่จะมีการปะทะกัน หรือว่าก่อนที่จะอะไรนะ ปิดชายแดนเนี่ยนะครับ แล้วมีทหารเขมรใช่ไหมครับ ที่ว่าป่วยหนักๆ ขอร้องอ้อนวอนนะครับ ให้กับคนไทยนะครับ ให้ประเทศไทยรับเข้ามารักษานะครับ โอ้โห จะให้เขารับได้ยังไง ทำกับเขาได้ขนาดนั้นนะครับ ทำกับเขาได้แสบมากนะครับ แล้วแบบนี้ใครจะอยากช่วยเหลือ แบบนี้ใครอยากจะสนใจล่ะนะครับ แบบนี้ไม่มีใครสนใจแน่นอนนะ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่มีใครรับได้กับสิ่งที่ชาวเขมรทำ แล้ววันนี้นะครับ นะ มานะครับ มาประมาทบุญคุณประเทศไทย ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่ยังไม่มีปัญหากัน ใครช่วยเหลือ ใครรักษาให้ ไม่ใช่ประเทศไทยเหรอ ทุกสิ่งทุกอย่างคือผ่านประเทศไทยหมด แล้ววันนี้พอเกิดปัญหากันปุ๊บ โอ้โห เนรคุณประเทศไทยหมดเลยนะ เนรคุณประเทศไทยหมด ไม่ว่าจะเป็นทหาร ไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับ ทุกคนคือเนรคุณประเทศไทยหมด ไม่เคยนึกถึงในตอนที่เขาช่วยเหลือ ไม่เคยนึกถึงในวันที่ตัวเองตกระกำลำบาก แล้วใครที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ใช่ประเทศไทยหรอ ไม่ใช่คนไทยหรอ ต้องคิดดีๆนะ บอย ต้องคิดดีๆนะ เพราะว่าสิ่งที่ตามมานะครับ สิ่งที่ตามมาคือสิ่งที่บอยนั่นแหละพูด เพราะอะไรล่ะ บ่าวลำถึงพูดอย่างนี้ ไม่ต้องงงนะครับ เพราะสิ่งที่เขาพูด เขาบอกว่าเขาไม่เคยรักษาที่ประเทศไทยนะครับ เขาไม่ได้ส่งเข้ามาในประเทศไทย แล้วเมื่อก่อนล่ะ แล้วถ้าสมมติว่า อ้าว วันดีคืนดีนะครับ แบบชาวเขมรนะครับ ลดตัว ลดการ ไม่ใช่ลดตัวเนาะ คือลดการหัวแข็งลงสักหน่อยหนึ่ง แล้วมาขอโทษประเทศไทยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วคนไทยนะครับ พี่น้องชาวไทยให้โอกาส ให้ลดโทษให้แบบเปิดชายแดนปกติ แล้ววันนั้นนะครับ จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ จะเข้ามารักษาในประเทศไทยนะ จะไม่อายเหรอ คำพูดวันนี้ จะไม่อายเหรอ นะครับ จะไม่อายเหรอ ไม่อายคำพูดตัวเองเหรอ ที่ตัวเองพูดไว้ แล้วยังไปพูดว่าอะไรนะ เอาไปรักษาที่สิงคโปร์ โอ้โห ไปไกลมากเลยนะบอย นะ ทหารมึงจะไม่ตุยก่อนเหรอ ตุยกลางอากาศหรือเปล่า ไปไกลขนาดนั้น โอ้โห คิดได้ยังไงนะครับ ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมบุญคุณคนนะครับ นะ หักอะไรก็หักได้ แต่อย่าหักหลังคนที่เคยช่วยเหลือ นี่แหละ คือเขมร พี่ๆ ฟังแล้วคิดกันยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ ส่วนตัวบ่าวลำนะครับ ฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนไม่โอเค เหมือนแบบ อะไรนะ เหมือนแบบลืมบุญคุณเขา เหมือนแบบอะไรนะ ประมาทนะครับ สิ่งที่เขาช่วยเหลือผ่านมาเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลยเหรอ กับสิ่งที่ไอ้บอยพูดวันนี้นะครับ พูดเหมือนแบบดูถูกเขานะครับ พูดเหมือนแบบไม่เคยได้อะไรจากเขานะครับ พูดเหมือนไม่เคยแบบพึ่งพาอะไรเขาสักอย่าง โอ้โห พี่ๆ ฟังแล้วนะครับ คิดกันยังไงนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ พี่ๆ นะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะฟังแล้วมันไม่ค่อยโอเคนะครับ กับสิ่งที่ไอ้บอยพูดนะครับ คือเขาจะ อะไรนะ เขาจะเอาแค่ตัวเองนะครับ อยากให้ตัวเองเนี่ยถูกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ อยากให้ตัวเองเนี่ย คืออะไรล่ะ เหมือนแบบถูกอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนแบบว่าไม่มีใครแบบไปดีเหมือนเขาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ โอ้โห ฟังแล้วก็ปวดหัวมากนะครับพี่ๆ นะ ฟังแล้วเห็นกันยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ